เคมาแล้วน้องมาแล้ว อ่าไปเลย
ก็ไปไหน
ไปดิ ไม่ได้ไปไหนคือไปไปเคลียร์คอมไปเคลียร์คอม
มันฟาร์มอยู่ดีๆก็จะไปยุ่งมันทำไม
เข้าร้านเข้าร้านเข้าร้านให้ป้า
เข้าร้าน
อ่า
จด
เล่นแบบนี้อ่ะมันคิดยังไงเล่นแบบนี้
โอเคโอเคได้ได้ได้
ผมผมการ sniper ล่างให้พี่
ไปไปไป
มันเพ้ออะไรวะไอ้แล้วมันไม่มาเล่นล่ะ
แฟดมันแฟด
วางเลยวางบอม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 เลย
วางหาอะไรมันเฝ้าฐาน
วางบนก็ได้มันเหลือแค่สองคนเอง
ล่างแล้ววางล่างแล้ว
โอ้ยโอ้ยในห้องในห้องที่บวกในห้อง เออสวย
สวย
โอ้กูเกือบตายแล้วมาข้างหลังกูยิงมั่วแล้วโดนหัวเลย กูกูไม่บอกดีกว่ากูกลัวตาย
มังกี้กดก่อนตัวหนึ่ง เดี๋ยวเปิดให้ มังกี้กดก่อนตัวหนึ่ง
ปืนไหนปืนไหน
มีกล้อง
เชื่อมสองเชื่อมสองเชื่อมสองสไน
ไอ้ปืนแบบที่ไอ้ไอ้เจมใช้ป่ะ อย่าเพิ่งวางผมไม่สั่งอย่าเพิ่งวางพี่ เดี๋ยวดูสถานการณ์ก่อน ไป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 หลังไปหลังตัวตัวนึงอ่ะ
ไม่งั้นก็เอาป้อมเลย
เชื่อมสองเชื่อมสองสไนคนสองเลยเชื่อมสอง
โอ้ยเคกูปิง
โอ้ยไม่โดนว่ะ เชี่ยเอ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อย่าไม่อย่าอย่าเปิดอย่าเพิ่งเปิด
มาที่วางมาที่วางแล้ว ห้องห้องหลังหลัง เออ
ถ้าเปิดเมื่อกี้วอร์เดนกับเก็บศพหมดเลยอะ
เชื่อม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 
โอ้น้อย
กูงงวีไปทางไหนดีเนี่ย ปีตั้งห้าร้อยเวลาเขาแข่งจริงเขาเตะออกไปนะห้าร้อยอ่ะถ้าจะ คิด
เขา มาแล้วแต่ว่า วางบนวางบนเลย วางบนนะวางบนนะ
โอ้ล่างล่างล่าง
ล่างบานเลยอ่ะ
ล่างสองเลย
วางบนแล้ววางบนแล้ว
เฮ้ยคนน้อยวางไหมวะรีบฆ่าดิ
สามสิบสิบวิสามสิบวิอ่ะ บนบนสาหัสบนสาหัส ลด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 
โอ้ทำไมมัน ทำไม
ไหนวะ
ทำไมแม่งคุย
แม่งอย่าบวกกับมันดิ
รหัสฟองสี่
ยิงตัวแก้ยิงตัวแก้
แม่งโง่
โอ้โดนโดนหลอยหลังเลยมันเยอะเกินนะไม่ไหว
แทนที่
นะ
แทนที่มันจะกดคุยกับทีม จะไปกดข้างนอก
อ้าวกูมีประโยชน์กูมีประโยชน์นี่หว่า ปากหมามึงไปด่ากันทำไมวะ เราก็นำนำเขาอยู่ตั้งสามศูนย์
ลงล่างว่าลงล่างว่า
ระวังหน่อยมึงอย่าเดินเบาๆหน่อยดิ
ตาย ไม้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 หนึ่งไม้หนึ่งสี่
ซ่อมไหมซ่อมไหมซ่อมไหม เอ็ดเคเอ้ย
ไประวังไม้นะระวังไม้นะ
โอ๊ยโอ้โหหน้าตะบัดเลยอะ สรุปก็ไม่ทัน
โอ้โหมาสองเลย
โอ้โห มึงนั่งบวกเลย
ลงลงเร็วว่ะลงล่างเร็วว่ะ
รับรับเราไปฝั่งรับแล้ว ไงไงก็ชนะแล้วชัวร์ชนะชัวร์ไม่ต้องห่วง เฮ้ยบอกกันขวาให้ด้วยดิไปไปช่วยไอ้ตัวเออะไปเลย เอาแฟดใครวะ
เอาหลังมาหลังเข้าหลังเข้า เออเลือดเขาเหลือเจ็ดเลย
กูเล็งตั้งนานไม่โดนไอ้เหี้ย
ลงแล้วลงแล้วห้องน้ำหนึ่งห้องน้ำหนึ่งล่างหนึ่ง น้ำหนึ่งล่างหนึ่ง
กูขอบอกมันได้ปะ
หลังบวกบวก ห้องน้ำหนึ่งห้องน้ำหนึ่ง ด่าด่า
กูเดินยิงเลยเนี่ยเมื่อกี้กูไม่ได้บอกอะไรกับมันเลยเนี่ยเดินยิงเลยเนี่ย อันนี้เราด่ากันหรือว่ามันมันด่าเราหรือว่าเราด่ามันยังไง
ด่าเรา
อ๋อมันด่าเรา มันแพ้แล้วไงมันแพ้เยอะแล้วไง
ไม่ใช่ มันมีปัญหาตั้งแต่สมัยที่หนึ่งเราแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเอาเอาคนมาหากูคนนึงดิหรือว่ามันบอกเยอะ โอ้โหเยี่ยมมากตายหาหมดทีมเลย
เล่นเล่นเล่นเอ็มสี่ไม่แม่นเลย
เอ็ม สี่ อยากอยากอยากที่ เอ็ม สี่ ไม่แม่นเดี๋ยวเราเอาคลิปให้ดูมันมีการสอนของมัน
ไม่แต่ก่อนก็เล่นแม่นแต่ก็ไม่ค่อยได้เล่น
ไอ้สัตว์ลูกหมด
โอ้โหอย่างเยอะเลยอะล่างไม่ไหวอะเยอะเยอะเกิน
มาก่อน
ไปเลยไปเลยไปเลย
บนสองพอบนสองพอ
เดี๋ยวเดี๋ยวบนเดี๋ยวบนอยู่มันมากลมันอยู่กับ sniper คนหนึ่งดิ มันปาเบิดข้ามฟากมาแล้วอ่ะ
แดง อันโอ้เหลืออันเดียวอะ
เออฮะ
อันนี้อ่ะโอเค
เกินเกินเกิน
เฮ้ยไอ้มอสข้างหน้าข้างหน้ามึงตัวหนึ่งอะขวามึงอะ โอ้โหมีกูเคจำด้วย
มันออกมาแล้วเอ็ม
ออกไหนมันออกมาแล้วแต่มันไม่ออกมาหากูไง
ล่าง กลางสองกลางสอง
มาแล้วครับผมมาแล้ว ไปซื้อขนมมา ห้ามใช้ตัวอักษรสีแดงนะครับผม
กลางสามกลางสามกลางสาม
ถามได้เหรอวะ
เออเออซาก
อย่าใช้ตัวอักษรสีแดงครับผม
มอสกันขวากูนะหลังมึงดูหลังด้วยนะโล่งๆนะหลังอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วเข้าหมดเลยขวา
ไม่ค่อยได้ยินเลย จะไปไหนเหรอ
เปิดซอย
อ๋อโอเค
อ่าเยี่ยมกูบวก
ยังไม่ได้ตีแค่ไปหามา
กูจะบวกกับมัน <laughs> เก็บสองแล้วจะเหลือตัวเดียวเอง
สวัสดีครับผมน้องเฟิร์ส
คือเขาเราก็ประมาทเขาเกินไป
อดเอาฮะ อีกไม่นานจะได้เป็นหัวส้มแล้วฮะ สวัสดีครับน้องเฟิร์ส น้องเฟิร์สเดี๋ยวถ้าว่างเดี๋ยวพี่ไปช่วยจับนะ เพราะพี่เป็นหัวส้ม <laughs> เป็นหัวส้มน้องเฟิร์สแหละ แล้วก็เป็นหัวหัวแดงครอบครัวไล่
เฮ้ยตัวเอร้องนะด้วย ใส่หน้าใส่หน้าโอ้บอสใส่หน้าไม่รอเลย
มีเยอะ
กากเลยตอนนี้
ปืนอะไรวะดังขนาดนี้ ดังถึงลำปางเลยอ่ะ
อะไร
เฮ้ยติด
คืออะไรมีใครไม่รู้ติด ติดมา อ๋อ
ลงล่างหมดแล้วลงล่างหมดแล้ว
ล่างล่างช่วยล่างด้วยช่วยล่างด้วย
แป๊บแป๊บแป๊บกำลังไปกำลังไป
สามตัวเลยล่างสามตัว
<laughs> มีครับผมมีฮะเฟซนะฮะ เฟซโจเหรอมีนะ แต่เฟซคนอื่นที่โจไม่มีนะฮะ
เอออยู่ตรงนั้นแหละเออ
ไม่ตายเฮียโอ้โหไม่ตายอ่ะไหนบอกซาก
เสียงเบา
อ้าวอุตส่าห์ลงมาช่วยนึกว่าซากจริงๆเอาดีเอาดีเอาดี จะแพ้แล้วเนี่ย
มาดีแล้ว
นั่นคือก็ต้องฝึกไม่คือไม่คือก็ต้องฝึกดิ
ไม่ได้ไอ้เหี้ยเกมมา
ถ้าเมื่อกี้ปล่อยให้ผมอยู่บนนะโอ้โห หล่อเลยร้านนังเปีย
ล่าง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 วิ่งล่างวิ่งเดี๋ยวล่าง
มีใครจะสู้คุณเอสพี วาย Love Gift ไหมฮะ
ไปเคลียร์ล่างดิเดี๋ยวมันเปลืองคนไปเคลียร์ล่างก่อนไป
สำหรับของขวัญโคตรยาวเป็นแถวนะเออ
เคลียร์ยัง
คุณตั้มอยู่ไหมคุณตั้ม <laughs> ตั้มยอมแพ้แล้วเหรอตั้มหายเลย
โอเคคุณเยี่ยมมาก โอเคเยี่ยมมาก
ล่างล่างมาล่างล่างเยอะล่างเยอะ
รวมทั้งหมดวันนี้ส่งมา
โอเคชนะไปเยี่ยมมาก
ยี่สิบสองอัน ยี่สิบสอง
แค่เราอยู่ที่ดับเท่าไหร่วะสองหมื่นกว่า
ยี่สิบสองบวกห้า
เฮ้ยโอ้โหได้อีพีสี่หมื่นแปดอ่ะ
ยี่สิบเจ็ดอันนะฮะ
ฮะ สี่หมื่น
สำหรับคุณ
อี เอ็กซ์ พี Can